มาดูคับีเอกปัดไทยครับยกขึ้นมาครับครับยกขึ้นมาลูกนี้ครับอัชวิตขนส่งโอ้โหคมโ,โซนห่างครับนะครับ ถ้าโยนแกนเนี่ยออกทั้งด้านซ้ายหรือด้านขวาแล้วไปติดเส้นนะฮะหรือไม่ถึง5้าสิเซนตอนนี้นะครับหรือว่าเป็นแก่นลูกดีนะครับต้องเล่นนะครับเมื่อก่อนนี้ถือว่าเป็นแก่นฟาวครับปนะรับปรเปลี่ยนมาได้สักระยะหนึ่งนะครับนะครับ <c oughs> รอบเส้นข้างนะครับไม่ไม่ไมกำหนดนะครับว่าห้าสิบเซนนะครับเส้นข้างนี่ติดเชือกก็เล่นได้ครับนะครับกติกาใหม่นะครับแต่ถ้าเป็นด้านหัวสนามนะครับห้าสิบเซนครับแล้วก็วงกลมนะครับให้ห่างจากสิ่งกีดขวางครับหนึ่งเมตรนะครับมาดูครับพี่เอกปัดไทยครับ ยกขึ้นมาครับครับนี่ครับถ้าตีไม่เล้าใจครับแต่ประสิทธิภาพนี่เหลือล้อนครับเต็มเหล็กทุกลูกครับยกขึ้นมาลูกนี้ครับปัดเจก็ขึ้นดีเหลือเกินครับไม่หลุดเลยฮะ ยกขึ้นมาครับตีติดเลยครับลูกนี้ครับพี่เอกผัดไทยครับยังไม่ผิดเลยจริงๆครับทุกคนดูครับใครที่ไม่เคยเห็นพี่เอกครับนี่เป็นครั้งแรกครับเปิดโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมเลยทีเดียวครับนะครับยกขึ้นมาครับเอาครับพี่ตุลนะครับสวนคืนบ้างครับโจบอกอย่างอย่าตีครับเข้ามาก่อนครับ โอ้โห,โหยังไม่เปลี่ยนครับโอ้โห,โ,หโ,หโ,หโหครับรานนี้ครับโดนกี่แ้้มครับพี่ทีมป่าโจรครับนะครับในกติกานะครับผมก็นะครับต้องอย่างวงกลมนะครับ เส้นข้างนะครับนะครับต้องห่างจากสิ่งกีดขวางประมาณหนึ่งเมตรนะครับครับอย่างอย่างเห็นป้ายแดงแดงไหมครับนะครับถ้าไปชิดนะครับใกล้ใกล้กว่า1เมตรไม่สามารถเล่นได้นะก็ขยับบ่งผมขึ้นมาครับนี่ครับพี่เอกผัดไทยลูกนี้ยกเลยครับอบัณฑิตบอกไม่เป็นไรแต่ป่าจัดการเองครับ ส่งไ,ไดในมือครับตีโดนรับหนึ่งครับยกขึ้นามาลูกนี้ครับโดนครับแต่เขลียร์ไปฮะเอาครับตีเพื่อเก็บแต้มครับป่ารัชวิตคนส่งครับ ยกขึ้นมาเดี๋ยวนเก็ดแต้มไม่ได้ครับหนึ่งคะแนนครับรัฐวิทย์ขนส่งครับเป็นเจ็ดครับ